นะคะ คุณแม่เนี่ยมีความเข้าใจดุลยภาพบำบัดมากขึ้นไหมคะ
เข้าใจมากขึ้นค่ะเพราะว่า
ค่ะ
หนึ่งคือได้อบรมกับอาจารย์หมอรัตดาวันมาแล้วด้วยจุดหนึ่งก็เราก็เริ่มเผยแพร่ต่ออย่างเงี้ยตอนนี้ครอบครัวคุณแม่ก็มากันเกือบหมดละพี่น้องก็มาก็อาการทุกคนก็ดีขึ้นหลังจากบางคนก็มือชาเลยพี่ชายอีกคนนึงก็เป็นไซเอเป็นภูมิแพ้อย่างหนักเลยนั่นก็จากที่แบบเวลาเราเจอหน้าเขาจะแบบ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
หน้าจะกังๆขี้มูกอะไรประมาณอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มดีขึ้นบางทีก็น้ำตา
อื ม
ก็ดีขึ้นคนนั้นนั่นดีขึ้นแล้วก็มีระเบียบวินัยมากคือเขามารักษาตลอด อาการก็ดีขึ้นพี่สาวอีกคนหนึ่งที่ก็มือชาเลย
ค่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นละ
ค่ะอย่างนั้น
หลังจากรักษาไม่กี่ครั้งเอง
อันนี้เรียกว่าหลายหลายโรคแล้วนะคะในครอบครัวใหญ่
ค่ะ ที่เจอค่ะ
นะคะ อย่างนั้นรบกวนคุณหมอถาวรอธิบายทีละนิดละกันนะคะเผื่อท่านผู้ชมจะได้ค่อยๆเข้าใจตามด้วยว่า
ครับ
โครงสร้างมันมีผลที่ทำให้เกิดโรคพวกนี้ได้ยังไงนะคะ อย่างเช่นเรื่องภูมิแพ้นะคะค่ะ
อ่า ใช่ครับ คือ การจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ต้องนึกภาพให้ออกนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ร่างกายเราเนี่ยที่เราอยู่ได้เป็นตัวตนอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรามีกระดูกเป็นแกน
ค่ะ
มีเยื่อพังผืดกับกล้ามเนื้อเนี่ยหุ้มรอบหมดเลย เวลาเราทานเนื้อสัตว์ เช่นทานสเต็กทานอะไรเนี่ยไอ้ใยขาวๆที่เหนียวๆที่เราไม่ชอบนั่นแหละ คือตัวที่ยึดทุกอย่างห่อหุ้มทุกอย่างไว้แทรกอยู่ในกล้ามเนื้อหุ้มกระดูกยึดกล้ามเนื้อติดกันอะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่เมื่อโครงสร้าง เป็น สมดุลปกติเนี่ยใยพวกนี้มันก็จะมีความยืดหยุ่นดี มันไม่เกิดการเกร็งรั้ง
ค่ะ
นะครับ เส้นประสาทซึ่งทำหน้าที่คุมอวัยวะต่างๆการทำงานของอวัยวะต่างๆก็จะส่งสัญญาณได้ดีเพราะอะไรเพราะถ้าหากว่า มัน เกิดการเกร็งรั้งเนี่ยก็จะไปรัดเอาเส้นเลือดไปขัดขวางการไหลเวียนของเลือดประสาทก็ส่งสัญญาณไม่ได้อย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่าพอกล้ามเนื้อเกร็งตัวกล้ามเนื้อเองก็ปวดแล้วเพราะว่าเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อไม่ได้
อ
ค่ะ
ื
นะครับ
ม
ทีนี้พอเส้นประสาทเส้นไหนผ่านตรงที่เกร็งตรงนั้น เขาก็ไม่ได้ รับอาหารไม่ได้ออกซิเจนอย่างเพียงพอ
ก็เลยไม่รับความรู้สึกด้วย
เขาก็ส่งสัญญาณไม่เต็มใช่ครับเขาก็ส่งสัญญาณไม่เต็มเพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะเป็นประสาทอะไรล่ะประสาทรับความรู้สึกก็ทำให้เรารู้สึกชา
อ๋อ อื
ประสาทที่ไปยังกล้ามเนื้อมัดไหนส่งไม่ได้กล้ามเนื้อก็เป็นตั้งแต่ว่าอ่อนแรงหรือเป็นตะคริว
ม อ๋อ
นะครับ ทีนี้อย่างภูมิแพ้เนี่ย เรามีประสาทอัตโนมัติที่มาจากด้านหลังคอนะครับ มาควบคุม เยื่อบุจมูก มนุษย์ทุกคน เรามีกลไกธรรมชาติ เวลาฝุ่นละอองเข้ามาและอากาศเย็นเข้ามา ประสาทอัตโนมัติเนี่ยก็จะบอกให้ส่งสัญญาณมาให้เจ้า เยื่อบุจมูกเนี่ย
ค่ะ
ให้บวมขึ้นมาหน่อยนึงเพื่อจะอุ่นอากาศ
อื
หรือว่ามีน้ำมูกออกนิดนึงเพื่อจับฝุ่นละอองพอจับเสร็จเขาก็จะหยุดทำงาน
ม
ค่ะ
ทางด้านนี้กลับมาเป็นปกติใหม่ แต่คนที่เป็นภูมิแพ้คือสัญญาณที่จะส่งมาบอกว่าพอแล้วนะ มันไม่ทัน
อ
อืม
เพืราะว่ามันถูกบล็อกอยู่
ม
อย่างที่บอกก็เลยทำงานเกินอยู่เรื่อยในเรื่องของภูมิแพ้
อื ม
นะครับ คือทีนี้ถ้าเรา คลายกล้ามเนื้อ แยกบางผึกร่างกายอยู่ในภาวะสมดุลซะ ประสาทก็สั่งการปกติภูมิแพ้มันก็หายรวมทั้งหอบหืดรวม คือทุกอย่างผมต้องใช้คำว่า
ครอบจักรวาลเลยไหมคะ
ใน เกือบจะไม่มีโรคอะไรเลย ที่ไม่มีสาเหตุอันเกี่ยวเนื่องมาจากโครงสร้างยกเว้นโรคที่พวกเกิดจากการติดเชื้อโรคนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
โรคที่ไม่ใช่เกิดจากเชื้อโรคเนี่ยเกือบจะไม่มีโรคอะไรเลย
ค่ะ
อื
ค่ะแต่จริงๆถ้าพูดถึงเรื่องการติดเชื้อโรคเนี่ยจริงๆ
ม
ครับ
ก็มีส่วนเกี่ยวข้องถูกไหมคะ
มีส่วนโอ้มีส่วนเกี่ยวข้องมากเลยครับอย่าง
ค่ะเพราะว่า ค่ะ
ครับดีมากนะครับที่เรสเรื่องนี้ขึ้นมาก็คืออย่างไซนัสที่อักเสบเรื้อรังเนี่ย
ค่ะ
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 การติดเชื้อนั้น มันจะหายได้ก็เมื่อมีการ
ระบายออก
ไม่มีการระบายออกไม่มีเมือกข้างค้าง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอไอ้ข้างหลังเราตึงแล้วก็ประสาทที่จะทำหน้าที่ให้ตรงนั้นมันคลายแล้วรูไซนัสเปิดเนี่ยมันไม่ทำงาน
อืม
มันก็ตันอยู่นั่นแหละ
ค่ะ
ประสบการณ์ของผมเนี่ยพบว่ามีคนจำนวนมากเลยนะครับที่ไซนัสอุดตันอยู่เพียงแต่ยังไม่ติดเชื้อ แต่ผมจะบอกว่าคุณโชคดีมากนะติดเชื้อเมื่อไหร่คุณก็ไม่รู้จักหายสักทีนั่นแหละ
ค่ะ อืม
อื
ฮะนี่คนที่เป็นไซนัสอักเสบเรื้อรังขนาดไปเจาะไปผ่าแล้ว
ม
ถึงแม้จะเจาะรูกระดูกของโพรงกระดูกเนี่ยให้มันโตแต่เยื่อบุมันบวมได้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ มันจะปิดไว้หมด
ค่ะ
ฮะ
โอ้
แล้วพอมันมาปิดปุ๊บ ก็ไหลไม่ได้อีกแล้วแต่ถ้าเราแก้อย่างนี้ปุ๊บก็โล่งหายได้ทันทีเลย พวกที่มีกลิ่นลมหายใจเหม็นๆนะครับ มาจากตรงท้ายทอยตึงเท่านั้นเอง
อื
ค่ะ
นะครับจากการที่ไม่สมดุลตรงคอ
ม
ค่ะเรียกว่ามันเป็นเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันหมดเลยนะคะเพราะว่าจริงๆโครงสร้างของเรามันซับซ้อนนะคะแล้วก็จริงๆถ้าทุกคนเนี่ยหันมาสนใจโครงสร้างของตัวเรานะคะเรียกว่ากายวิภาคพื้นฐานนะคะซึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เรียนกันได้ใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆคุณแม่ตอนนี้เรียกว่าคุณแม่ก็คุ้นกับกล้ามเนื้อใช่ไหมคะเพราะว่าพอมารู้จักดุลยภาพก็คือ
ค่ะ
เขาเรียกว่าหลักๆเลยก็คือเกี่ยวกับพวกโครงสร้างกล้ามเนื้อกระดูกคุณแม่ก็เริ่มคุ้นมากขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็มีทำพวกกายภาพการบริหารร่างกายอะไร
ครับ
ค่ะการบริหารนี่สำคัญไหมคะคุณแม่
อย่างเงี้ยค่ะ สำคัญค่ะสำคัญ <chuckles>
สำคัญใช่ไหมคะแล้วน้องอย่างนี้ทำได้ไหมคะ
น้องเขาทำที่โรงเรียนอยู่แล้ว
ที่โรงเรียนก็ทำเกือบทุกวัน
โอ้
โอ
เลยค่ะ
โรงเรียน้สยามสามไตร เป็นกิจกรรมประจำ
ดีจังนะคะทำแล้วเป็นยังไงคะรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกแบบผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกสบายตัวค่ะ
ค่ะ
สมมุติถ้าเกิดเราจะมาบิดขี้เกียจแบบนี้เราก็มาทำท่าดุลยภาพแทนเราก็จะรู้สึกสบายกว่าบิดขี้เกียจอะค่ะ
โอ้โหเรียกว่าทำง่ายไหมคะ
ยอดมาก
ทำง่ายค่ะไม่ยากค่ะ
โอ้โหเห็นไหมคะแสดงว่าง่ายจริงๆนะคะโอเค
น้องๆเด็กอนุบาลก็ทำกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้น่ารักกันนะคะค่ะก็เดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะยังไงให้คุณแม่ฝากอะไรให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ
ก็ฝากการรักษาด้วยดุลยภาพบำบัดเป็นแนวทางในการรักษาอีกวิธีหนึ่งนะคะซึ่งคุณแม้ว่ามันไม่มีผลเสียหายอะไรเนื่องจากว่ายาก็ไม่ได้ทาน
ค่ะ
ก็ เราไม่ต้องเสี่ยงกับอะไรอะค่ะก็คือแค่มาฝังเข็มซึ่งก็ไม่ได้เจ็บอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งคุณแม่ว่ามันเป็นวิธีการรักษาทางเลือกอีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็สำหรับตัวเองคือได้ผลแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์จริงนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมก็จะได้เข้าใจตามไปด้วยว่าโครงสร้างเนี่ยมันมีผลยังไงกับอาการหรือว่ากลุ่มอาการโรคต่างๆนะคะมันมีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันหมดเลยนะคะค่ะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณแม่กับน้องนินนี่นะคะค่ะที่มาให้เกียรติกับรายการเรานะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะเรายังมีแขกรับเชิญอีกครึ่งครอบครัวนะคะเมื่อกี้เราพบกับคุณแม่แล้วก็น้องนินนี่นะคะเรายังมีอีกครึ่งครอบครัวนะคะพักสักครู่ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะอย่างที่กล่าวไปในช่วงแรกนะคะเราไปพบกับอีกครึ่งครอบครัวของก่อเกียรติมานะเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็คุณแม่ยังอยู่กับเรานะคะแล้วก็ คุณหมอถาวรนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านดุลยภาพบำบัดนะคะก็อยู่กับเราต่อจากช่วงเมื่อกี้นะคะ ต้องเรียนถามคุณพ่อก่อนนะคะว่า น้อง นินโยใช่ไหมคะน้องนินโยเนี่ยตอนแรกมีอาการยังไงนะคะ
ครับ อ๋อน้องนิโยตอนเมื่อก่อนนี้เขาจะชอบกัดฟันตอนนอนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ <coughs> กัดฟันอย่างรุนแรงฮะแล้วก็ทำให้คนในครอบครัวก็นอนไม่หลับด้วยครับ
ค่ะ อื
ก็เป็นผลกับคนอื่นด้วย
ม ค่ะ
แต่ว่าหลังจากไปรักษาแล้วเขาก็ดีขึ้นเยอะครับการกัดฟันก็แทบจะไม่มีอะฮะ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะคุณแม่คะแล้วสังเกตการกัดฟันของน้องนินโยเนี่ยเป็นทุกวันไหมคะตอนก่อนหน้านี้ค่ะก่อนที่จะมารักษา
ถ้าก่อนหน้านี้คือเป็นจะบอกว่าทุกวันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ทุกวันเลยนะคะ
ก็ มากบ้างน้อยบ้าง
ค่ะมากบ้างน้อยบ้างสังเกตไหมคะว่ามันสัมพันธ์กับอะไรคะวันที่มาก
ค่ะ
วันที่น้อย
ที่สัมพันธ์อาจจะตอนนั้นเขาไปเล่นกีฬา
หรือว่า ค่ะ ค่ะอืม
แล้วก็วันไหนที่เขาเล่นกีฬาเยอะๆก็คือตีแบดแล้วก็มีไปซิทอัพที่เห็นชัดๆนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีอาการกัดฟันค่อนข้างเยอะ
กัดฟันนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วได้พาน้องนินโยไปตรวจอะไรแบบก่อนหน้านี้ไหมคะ
ไม่ได้ไปตรวจที่ไหนก็พอดีว่ามีเพื่อนที่เป็นทันตแพทย์ก็เลยโทรปรึกษากัน
ค่ะ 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 ค่ะ
เพื่อนก็แนะนำว่าต้องใส่ฟันเหล็ก ก็เลยบอกโอ้มันดูแล้วไม่ไหวมั้งมันน่ากลัวจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็พอดีว่ามีคุณแม่ที่โรงเรียนของลูกสาวเนี่ย
ค่ะ
เขาพาลูกไปรักษาแล้วอาการดีขึ้น
อืมคือมีอาการกัดฟันเช่นเดียวกัน
กัดฟันแล้วก็ฉี่ราดด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะที่เป็น
มีปัสสาวะราดนะคะแล้วก็ไปรักษากับอาจารย์ระดาวันแล้วอาการ
ค่ะ ของลูกเพื่อนเนี่ยดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยเป็นเหตุจูงใจอย่างแรงสำหรับเราเลยเราก็รีบพาไปวันรุ่งขึ้นปุ๊บเราก็รีบไปเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นคุณแม่สงสัยไหมคะว่าเอ๊ะมันจะช่วยได้ยังไงคะตอนแรกก่อนหน้าที่จะมารักษา
สงสัยค่ะสงสัย
ค่ะ
สงสัยสงสัยครับ
มากด้วย
สงสัยมากใช่
<laughs> สงสัยมากด้วย
เรียนคุณ
ไหมคะ
ค่ะ
หมอ
ค่ะอย่างนั้นเรียนถามคุณหมอถาวรนิดนึงนะคะว่า อาการกัดฟันกับโครงสร้างมันสัมพันธ์กันได้ยังไงคะจริงๆโรคยอดฮิตของเด็กรุ่นใหม่เลยนะคะค่ะ
โอ้โห ใช่ โดยตรงเลยนะครับไม่มีเกี่ยวกับอย่างอื่นเลยนะครับเป็นเรื่องของโครงสร้างเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนเรานี่นะครับขออนุญาตชี้ที่น้องมักหน่อยนะที่เขากัดฟันเนี่ยนะครับเนื่องจากกล้ามเนื้อสองมัดที่ทำหน้าที่นี่ที่ขบอาหารเนี่ยที่เรานั้นอยู่ตรงขมับนี่มัดหนึ่งแล้วก็ตรงที่ เขาเรียกว่าภาษาแพทย์เรียกว่ากล้ามเนื้อ temporalis นะครับแล้วก็ที่ตรงนี้เรียกว่ากล้ามเนื้อ masseter
ค่ะ
ที่ทำหน้าที่ดึงกรามเข้าหากันเนี่ยเขารับประสาทมาจากประสาทคู่ที่5ซึ่งแยกออกมาแขนงหนึ่งเนี่ยมาเลี้ยงกล้ามเนื้อสองมัดนี้ทำให้เรา เคี้ยวอาหารได้
ค่ะ
ทีนี้ตะกี้ที่ช่วงต้นที่อธิบายกันเรื่องว่าเยื่อพังผืดในตัวของเรามันโยงไปกันหมด
ค่ะ
พอน้องเขาร่างกายจริงๆเขาไม่สมดุลอยู่แล้ว พอไปเล่นกีฬาอย่างเล่นแบดเนี่ยคอก็พับตลอดเลย ยิ่งไปซิทอัพท้องก็ตึง เยื่อพังผืดที่ตึงนั้นก็ดึงขึ้นมาทำให้ที่คอเนี่ยตึงฮะตึงแล้วก็ไปรัดเอาประสาท คู่ที่5ที่ว่าเนี่ย ทำให้สัญญาณประสาทเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอ
อืมครับ
ก็ส่งสัญญาณที่รบกวนเพราะการที่กล้ามเนื้อจะคลายหรือกล้ามเนื้อจะเกร็งเนี่ยสัญญาณประสาทจะต้อง ส่งมาอย่างสมบูรณ์ว่าเพื่อให้คลายหรือให้เกร็ง นะครับเมื่อมีการระคายที่ประสาท เด็กพอเกร็งก็จะกัดฟันกัดมากเลยนะครับนี่ถ้าหากว่าเราคลายซะ พอทำ ดุลยภาพบำบัดซึ่งคุณหมอจะใช้วิธีปักเข็มเข็มก็ไปช่วยคลายเยื่อพังผืดกล้ามเนื้อและแถมยังบริหารร่างกายเพื่อให้เกิดความสมดุลด้วย
อืม
ประสาทตัวนี้ก็ทำงานเป็นปกติ
อืม
ก็ไม่กัดฟันเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
อ๋อ
เรียกว่าอันนี้เป็น
อ๋อได้ความรู้
เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างโดยตรงเลยนะคะซึ่
โครงสร้าง ใช่ครับ
อืม
งอันนี้จะเป็นการตอบคำถามว่าทำไมเด็กรุ่นใหม่ถึงมีการนอนกัดฟันเยอะนะคะเพราะจริงๆกิจกรรมปัจจุบัน
ครับ ครับ
นะคะ
ใช่ครับแล้วจากตั้งแต่เนี่ยสมัยนี้การคลอด
ค่ะ ค่ะ
ก็มักจะคลอดกันไม่ใช่ธรรมชาติ
ค่ะ
ก็ผิดไปทราบว่า น้องนี่ก็ผ่าออกมาใช่ไหมครับ
ผ่าออกค่ะใช่
อืมผ่าคลอดด้วยค่ะ
การผ่าออกก็ดึงผ่าคลอดออกมาเนี่ยร่างกายไม่ได้ถูกรีดออกมาเหมือน
ค่ะเหมือนปกติ
ถูกจัดเหมือนปกติหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ประการหนึ่งแล้วแถมคงต้องก้าวไปถึงการดูแลเด็กหลังคลอดด้วย
อืม
ค่ะ
สังเกตไหมครับลูกสัตว์ทุกชนิดออกมาเขาก็จะได้เคลื่อนไหวเป็นอิสระ
ครับ
ค่ะ
วันนั้นช้างน้อยเกิดเขาก็โอ้ได้เคลื่อนไหวน่ารักเชียว
ค่ะ
อืมครับ
ลูกคนมีกรรมมากเลยในสมัยนี้
อ๋อ
จับพันผ้าอ้อมเป็นดักแด้เลย
พัน ครับ
ในโรงพยาบาลทุกแห่ง
ใช่ ค่ะ
ฮะ
ยังมีอยู่
อืม
แทนที่เด็กจะได้ยืดเส้นยืดสายเมื่อยตัวและยืดคลายตัวเองเพื่อจัดสมดุลตั้งแต่ตอนนั้น
อื
ไปถูกจับรัดไว้
ม
อืม
ใช่ค่ะ
นะครับ เนี่ยสังคมเรากำลังเดินทางผิดหลงทางและไม่ได้มีการศึกษากันนะครับ
อืม อืม
ก็ผลอันนั้นแหละใช่ไหมฮะตอนเล็กๆก็ถูกพันเป็นดักแด้ใช่ไหมครับในห้องเนอร์เซอรี่ของโรงพยาบาลทุก
ค่ะใช่ <laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
แห่งจะเป็นเช่นนั้นนะฮะ
อืม
ก็กล้ามเนื้อเยื่อพังผืดก็ดึงตึงรั้ง
อืมครับ
และกิจกรรมแล้วก็เลยมาถึงว่ากัดฟัน
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ทำไมเด็กเดี๋ยวนี้ดัดฟันกันนอกจากเรื่องจากไม่ใช่แฟชั่นไม่ใช่เฉพาะเรื่องแฟชั่นนะฮะที่จำเป็นต้องดัดฟันกันจริงๆก็เพราะกล้ามเนื้อคู่นี้แหละครับที่มันดึง
ค่ะ
อืม
ผิดปกติ
ครับ
ค่ะ
นะครับกรามก็บิดไปกรามก็ฟันก็ไม่สบกัน
ค่ะ
จริงๆการแก้ที่ถูกทางที่สุดนะคือต้องแก้ด้วยดุลยภาพบำบัด
อืม
การไปใช้ลวดดัดฟันนั้นนะครับก็เป็นการแก้ที่ปลายเหตุแน่นอนทำได้สำเร็จแต่ว่ามันไม่ได้การแก้ที่ต้นเหตุ
อืม อืม
ค่ะ
ถ้าเรามองแบบดุลยภาพบำบัดเราจะเห็นว่าทุกอย่างมันโยงกันไปหมด
อืม
ค่ะ
เมื่อคนไข้ไม่ได้อาการอย่างหนึ่งบางครั้งผมจะบอกคนไข้ว่าคุณโชคดีเหลือเกินนะที่คุณมาด้วยอาการนี้เพราะอาการอีกอย่างที่ทำให้คุณเป็นอัมพาตหรือเป็นอะไรเนี่ย
จะต่อไป
อ๋อ
มันรออยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ยังรอเวลาที่จะสำแดงใช่ไหมคะ
มันแต่ ครับเรานะมองเห็นแล้วคนไข้ก็ยังไม่ทราบว่าจะเป็นจะบอกว่าถ้าคุณไม่มาด้วยเรื่องปวดเข่าแค่นี้นะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
เรื่องอัมพาตของคุณมันจะแซงขึ้นมาเลยนะ <laughs> ใช่ไหมครับนั่นมันคือนั่นมันโยงกันไปหมดในร่างกายนะครับ
อ๋อ อืม
ค่ะ
อืม
โหเรียกว่ามีความสัมพันธ์กันเกี่ยวเนื่องเลยนะคะอันนี้คุณพ่อเห็นถึงความเกี่ยวโยงกัน
อ๋อ ครับ ครับ
เลยนะคะอันนี้ค่ะ
ครับ อืม
คุณหมอคะแล้วลักษณะอย่างนี้เนี่ยต้องบอกว่ากล้ามเนื้อที่คุณหมอพูดมาเนี่ยกล้ามเนื้อเคี้ยวนะคะ